คือ วันนี้นะครับผมมายื่นต่อท่านประธาน กรรมาธิการกฎหมายในกรรมาธิการความมั่นคงนะครับท่านสสรังสิมันต์โรม ในกรณีที่ คุณทักษิณชินวัตรนะครับ ได้มีการพูดถึง ปอยเปตเกี่ยวกับอาคาร 25 ชั้นกับ 18 ชั้นนะครับที่เป็นศูนย์กลางของ call center นะครับในประเทศกัมพูชา ซึ่ง ในเรื่องนี้เราได้มีการทำก่อนที่คุณทักษิณชินวัตรจะมีการพูดนะครับแล้วก็ได้มีการทำแผนที่ได้มีการส่งสายลับเนี่ยไปที่2ตึกนี้แล้วนะครับเพราะว่า2ตึกเนี่ยจะมีเหล็กดัดนะครับ ติดทุกหน้าต่างนะครับเพื่อไม่ให้คนเนี่ยหลบหนีได้นะครับ เมื่อวานนี้ก็มีเหตุการณ์ที่เขาโดดตึกนะครับลงไปได้เพราะว่าเนื่องจากว่าการที่จะออกทางด้านล่างเนี่ยมันจะมีหน่วยความรักษาความปลอดภัยของตึกเนี่ย จะไม่ให้คนออกนะครับคนเข้าก็เข้าไม่ได้นอกจากว่าต้องเป็นคนของกระบวนการ call center เท่านั้นทีนี้การที่จะเข้าไปที่นี้ได้เนี่ย กระบวนการ call center ชุดนี้ก็จะมีการ เหมือนกับเป็นคอกม้าโดยที่มีเจ้าที่รัฐเนี่ยก็คือพวกอดีตพวกทหารพรานพวกตำรวจต่างๆเนี่ย ก็จะมีการเก็บหัวคิวของกระบวนการที่นำพาคนไทยและคนต่างชาติเนี่ยให้เปิดซิมการ์ดแล้วก็เปิดบัญชีธนาคารสาขาต่างๆแล้วก็เข้าไปสแกนใบหน้าที่ตึก2ตึกนี้นะครับดังนั้นเนี่ย เราก็เลยมีการ ไปสำรวจมาแล้วก็มีการทำแผนที่นะครับต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยอยู่ในหนังสือผมก็ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า เราก็มีการบอกจุดเลยว่าจุดที่มีการลักลอบเนี่ยเข้าช่องทางธรรมชาตินะครับ ก็คืออย่างเช่น จุดรับฝากรถนะครับซึ่งเป็นที่ส่วนบุคคลจุดบ้านเจ๊หมูจุดบ้านเจ๊มีนจุดบ้านตาติจุดบ้านตาเกิดจุดบ้านเจ๊ดาวซึ่งเมื่อวานเนี่ยกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 2เนี่ยก็ได้ไปค้นนะครับ ที่จุดบ้านเจ๊ดาวซึ่งก็ตรงกับที่เรามายื่นต่อกรรมาธิการในวันนี้นะครับ ประกอบกับ คดีที่มีมือปืน ยิงสส กัมพูชา ก็หลบหนีไปในพื้นที่ของช่องทางธรรมชาติของฐานพรานที่เราได้มีการทำเช่นเดียวกันกับตรงนี้ที่มายื่นต่อกรรมาธิการเราจึงขอให้ทางกรรมาธิการเนี่ยครับช่วยตรวจสอบแล้วก็อาจจะต้องลงพื้นที่ไปยังจุดต่างๆเนี่ยเพื่อไปดูของจริงว่าช่องทางธรรมชาติที่มีการเก็บหัวคิวกันมาอย่างยาวนานสร้างความร่ำรวยให้กับทั้งภาคเอกชนทั้งทหารทั้งตำรวจในจังหวัดสระแก้วเนี่ยนะครับเขามีการทำแบบนี้ มานานเนี่ยทำไมถึงไม่มีใคร รู้หรือมีการตรวจสอบหรือมีการดำเนินการเพื่อไม่ให้กระบวนการ call center เนี่ยสามารถข้ามฝั่งจากไทยเนี่ยไปยัง ตึก 25 ชั้นกับตึก 18 ชั้นได้นะครับอันนี้คือเป็นประเด็นที่ผมมายื่นต่อท่านประธานนะครับในวันนี้ ส่วนเรื่องที่สองนะครับ เรื่องที่สองเป็นเรื่องที่ เมื่อปี 2565 นะครับ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับในขณะนั้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการจับกุมขบวนการ call center นะครับแล้วฟอกเงินของกลุ่มชาวจีนสีเทานะครับแล้วก็มีการยึดอายัดทรัพย์เนี่ย โดยกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับยึดอายัดทรัพย์ได้ทั้งสิ้น700ล้านบาทนะครับแล้วก็มีการแถลงข่าวที่เมืองทองธานีนะครับทั้งสองเคสนะครับซึ่งมีการ เกี่ยวข้องกับผับจินหลิงด้วยนะครับโดยมีรถของกลางผับจินหลิงเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมเนี่ยเป็นสายลับของ ทั้งสองเคสนี้หลังจากมีการยึดอายัดทรัพย์แล้วก็มีการ ดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการ call center เนี่ยมากกว่า15คนทั้งคนไทยคนจีนปรากฏว่าต่อมาเนี่ยมีการส่ง ของกลางทั้งหมดพร้อมกับตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยให้กับกองบัญชาการตำรวจนครบาล ก็มาทราบภายหลังว่ามีนายหลี่เหยียนคนเดียวที่ถูกข้อหาสวมบัตรประชาชนคนไทยแต่นอกนั้นเนี่ย มีการปล่อยตัวไปโดย ไม่มีความผิดแล้วก็เงินของกลางที่เป็นเงินสดเกือบ100 ล้านบาทเนี่ยรวมทั้งรถของกลางทั้งอาคารชุดอะไรต่างๆเนี่ยถูกคืนให้กับผู้ต้องหาทั้งหมดแล้วก็ไม่มีการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาแม้แต่รายเดียว ผมก็เลยแปลกใจว่า มันจะมีการสอนในทางไม่สุจริตหรือไม่วันนี้จึงมายื่นให้ท่านประธานเนี่ยช่วยตรวจสอบเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยการที่คุณมาแถลงข่าวกันใหญ่โตมีการจับกุมยึดของกลางได้จำนวนมากถึง700 ล้านเนี่ยและเหตุใดเนี่ยไม่มีผู้ต้องหาถูกดำเนินคดีแม้แต่รายเดียวพร้อมเงินของกลางทั้งหมดเนี่ยกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ยกับกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยถึงคืนให้กับผู้ต้องหาทั้งหมดมีผลประโยชน์อะไรหรือไม่อันนี้คือเป็นสาเหตุที่ผมต้องมาร้องกับท่านประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงครับ
ขอบคุณครับ ครับก็ขอบคุณ คุณอัจฉริยะนะครับที่วันนี้นะครับมายื่นเรื่องนะครับกับทางกรรมาธิการความมั่นคง ทั้งสองเรื่องนะครับ ซึ่งทั้งสองเรื่องเนี่ยก็เป็นสองเรื่องที่กรรมาธิการความมั่นคงเนี่ยนะครับเราก็ติดตามแล้วก็ให้ความสำคัญอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างเรื่อง call center นะครับแล้วก็เรื่องทุนสีเทาต่างๆอย่างเรื่อง call center ผมคิดว่าวันนี้นะครับเราต้องยอมรับกันตรงไปตรงมาว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากๆและมันก็ทำลายในเรื่องของการท่องเที่ยวของประเทศไทยมันเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย จริงๆมันต่อให้ไม่มีผลกระทบด้านการท่องเที่ยวเนี่ย มันก็มีผลกระทบในเรื่องอื่นๆก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นการหลอกลวงเงินคนไทยเงินคนไทยไหลไปยัง พวก call center ต่างๆเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยนะครับผมว่าตัวเลขมันน่าจะทะลุแสนล้านไปแล้วนะครับตัวเลขที่เป็นทางการเนี่ยมันคือประมาณ 80,000 ล้านแต่ผมเชื่อว่าตัวเลขความเป็นจริงเนี่ยมันน่าจะมากกว่านั้น ดังนั้นเนี่ยเมื่อมันสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ผมคิดว่านี่มันคือวาระแห่งชาติที่มันต้องดำเนินการนะครับผมเองก็ติดตามเรื่องนี้ทั้งในทางส่วนตัวในฐานะสส และในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการความมั่นคงนะครับเราก็พิจารณาเรื่องนี้พยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้ขบวนการ call center แก๊งอาชญากรรมข้ามชาติเหล่านี้นะครับอ่อนแอที่สุดแต่ว่ากรรมาธิการความมั่นคงอย่างเดียวคงไม่สามารถทำได้นะครับเราก็คงต้องพยายามนะครับให้ รัฐบาลนะครับมีความเห็นที่ตรงกันกับเราว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญและควรที่จะดำเนินการอย่างจริงจังนะครับรวมไปถึงบรรดามาเฟียสีเทาต่างๆเมื่อวานก็เป็นมาเฟียอีกชุดหนึ่งนะครับที่เราได้รับมานะครับอยู่ที่ภูเก็ตวันนี้รับมานะครับเป็นมาเฟียสีเทาที่เป็นชาวจีนนะครับก็คงเป็นเรื่องที่เราคงจะต้องไปหารือในกรรมาธิการต่อไปแต่ผมยืนยันกับท่านอัจฉริยะและก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่า เรื่องนี้ เราคงจะมีการพิจารณาอย่างไม่ชักช้านะครับเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ call center เรารับทราบดีว่าไม่ได้มีแค่เฉพาะในฝั่งเมียนมานะครับแต่มีในฝั่งกัมพูชาด้วยนะครับจริงๆไม่ใช่แค่ฝั่งกัมพูชาด้วยนะครับมีไปยังถึงKings Roman นะครับด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เมื่อวานเนี่ยนะครับเราก็คงเห็นข่าวว่ามีคนไทยนะครับ กระโดดตึกนะครับมานะครับซึ่งเป็นตึกที่อยู่ข้างๆ กับตึกที่ทางคุณทักษิณนะครับได้เคยชี้เป้านะครับว่าเป็นแก๊ง call center ต่างๆผมต้องบอกอย่างนี้ว่าที่บริเวณปอยเปตเนี่ยนะครับมันก็มีแก๊ง call center เยอะจริงๆอันนี้ข้อมูลตรงนี้เราก็ได้รับมาจากทางฝ่ายความมั่นคงเช่นเดียวกันนะครับ ประเด็นก็คือว่าถ้าเราไปดูเนี่ยนะครับเมื่อกี้ก่อนหน้ามีพี่น้องสื่อมวลชนถามผมว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นการกระโดดหรือว่ามันเป็นการบังคับหมายถึงว่าเป็นการโยนออกจากตึกกันแน่ คือตอนนี้ผมก็ยังไม่มีข้อมูลเชิงลึกหรอกครับว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นแบบไหน แต่ผมต้องเรียนอย่างนี้ว่า ข้อมูลที่ผมมีจากเหตุการณ์ในอดีตก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับที่คุณอัจฉริยะพูดก่อนหน้านี้คือ ชั้นล่างๆเนี่ยมันเป็นเหล็กดัดหมดนะครับทีนี้ถ้าคุณต้องการที่จะออกจากตึกเนี้ย นะครับวิธีการอย่างหนึ่งก็คือคุณต้องกระโดด มันก็จะมีเคสก่อนหน้านี้จำนวนมากที่อาจจะเป็นชาวจีนนะครับที่กระโดดออกมานะครับ ปรากฏว่าไม่ตาย แล้วคนท้องถิ่นก็ช่วย และทำให้เขาเนี่ยสามารถหลบหนีจากแก๊ง call center ได้ สิ่งที่ผมกำลังคิดก็คือมันเป็นไปได้หรือไม่ว่ากรณีนี้อาจจะเป็นกรณีที่เขาพยายามที่จะหลบหนีจากแก๊ง call center แล้วกระโดดแต่ด้วยความสูงขนาดนี้ นะครับมันก็อาจจะเขาอาจจะไม่ได้โชคดีแบบนั้น แต่แน่นอนเราก็คงไม่ตัดความเป็นไปได้ ว่ามันอาจจะมีการ ใช้ความรุนแรงต่างๆนะครับและอาจจะรวมไปถึงการโยนออกจากตึกมันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวคงจะต้องติดตามต่อไป อย่างวันนี้ผมพิจารณาเรื่องว้านะครับที่มีการลุกล้ำดินแดนเรื่องการค้ามนุษย์ตามแนวชายแดนแล้วก็เรื่อง4ประมงคนไทยนะครับที่ เราพยายามเรียกร้องให้ ใช้ทุกวิถีทางในการช่วยเหลือ4คนไทยให้กลับบ้านเนี่ยนะครับเดี๋ยวคงจะได้มีการพูดคุยสอบถามกันนะครับแล้วก็เรื่องนี้นะครับเรายืนยันว่ามันคงไม่จบแค่เพียงวันนี้หรอกนะครับอย่างเรื่องการค้ามนุษย์ต่างๆคงไม่จบภายในวันนี้ก็คงจะต้องมีการพิจารณาติดตามต่อไปนะครับก็คงจะต้องทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือผมอยากจะใช้โอกาสนี้ผ่านพี่น้องสื่อมวลชน ว่าเรื่องนี้เนี่ย กรรมาธิการอย่างเดียวทำไม่ได้ เราต้องช่วยกันครับเราต้องช่วยกันทำให้รัฐบาลรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเร่งด่วนและเอาจริงเอาจังได้แล้ว ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไปกว่านี้นะครับ
ไม่ลง ผมขออนุญาตนิดนึงนะครับวันนี้ไหนๆพี่น้องสื่อมวลชนมาจำนวนมากแล้ว วันนี้ผมขอเปิดสดนิดนึงได้ไหม คือผมรับการร้องเรียนจากชาวจีน ท่านหนึ่ง นะครับได้มีการเผยแพร่ คลิปวิดีโอ นะครับที่เขาถูกตำรวจไทยเข้ามาเที่ยวเมืองไทยนะครับเพราะเขาบอกว่าเมืองไทยเนี่ย เป็นเมืองน่าท่องเที่ยวเขาเลยเดินทางมากับครอบครัวมาเที่ยวที่เมืองไทยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมาถูกตำรวจนครบาลนะครับทำการอุ้ม ไปห้องสืบสวนของนครบาลนะครับในโรงพักในนครบาลแล้วก็ได้เงินเขาไปทั้งสิ้น7 ล้านบาท แล้วเขาก็ไปแจ้งความที่โรงพักแห่งหนึ่งในนครบาลถูกพนักงานสอบสวนเรียกเงินเขาอีก 260,000 ในการทำคดีผมขออนุญาตเปิดให้ดูสดๆได้ไหมต่อหน้าพี่โรมได้ไหมครับนะครับเพราะอันนี้เนี่ย
ได้ครับแต่จะเร็วนิดนึงนะ
นิดเดียวเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เสียหายต่อคนไทยทั้งประเทศมากเพราะว่าเขาไปเผยแพร่ทั่วโลก
不要去泰国旅游。你看看发生这种啊，联合警察一起绑架我的黑警，到现在报警都没有人出。
นี่คือผมไม่ดูนะครับคร่าวๆว่าเขาได้บรรยายว่าเขาเนี่ย
所以这个视频发在网上，大家看一下，
มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ย
不要去泰国，非常的危险。
เพราะเขารักประเทศไทย เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาเนี่ยถูกตำรวจเนี่ยอุ้มไปเรามีภาพการอุ้มอะไรทั้งอย่างนะครับแล้วก็ไปแจ้งความเดี๋ยวผมไม่ฟังคลิปเสียงที่มีการเรียกเงินของตำรวจชุดสอบสวนนะครับ ผมขอ2 นาที
สวัสดีครับ
เออใจเย็นนะมึงมาผมคุยนั่นอยู่แต่ว่าจะพี่พิจารณาอยู่ยังไม่ได้สั่งอะไร ครับ เป็นในผู้กองเขาโทรมา
คืออย่างนี้ครับเมื่อวานที่ต้องมา ก็นานแล้ว ที่ขอมา200,000 กว่าทั้งหมดอ่ะผมก็ให้อัยการ
อ๋อไม่ แต่ว่าตรงนั้นเดี๋ยวค่อยคุยรายละเอียดกันตรงนั้นจะไปคุยเรื่องนั้นนะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่นั่นเลยตำรวจยังอยู่ตรงเลย ยังอยู่ดีนะ
แล้ว ลูกเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ตอนนี้อยู่ไหนนะตอนนี้
อ๋ออยู่บ้านนะพี่
อ๋อเดี๋ยวจะไปทำอย่างนั้นนะของยิ่งใหญ่ผู้กองก็บอกอยู่
เพราะว่า
เออ
เนี่ยเพราะว่าผู้เสียหาย เพราะว่าผู้กองมาเพราะว่าทางที่ไหนเนี่ยมันไหนเป็นที่ ได้ไง
เดี๋ยวคุยกันดีกว่า
เดี๋ยวยังไงพี่อัจฉริยะส่งมาแล้วกันนะครับข้อมูลทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเราจะได้มีการสอบเรื่องนี้ต่อไป
คือวันนี้นะครับ ผมเนี่ยได้ประสานกับผู้ใหญ่ ในที่วงการตำรวจนะ ก็ ไม่มีใครสนใจครับวันนี้จึงมาเปิดสดต่อหน้าสื่อมวลชนให้ต่อหน้าท่านประธานด้วยให้เห็นว่า นี่คือความเลวร้ายของคนที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทย แล้วกลับมาถูกตำรวจไทยอุ้มไปรีดเงินถึง7 ล้านบาทนะครับนะแล้วก็ไปแจ้งความก็ยังถูกพนักงานสอบสวนเรียกเงินอีก 260,000 ค่าทำคดีนะครับอันนี้คือความเลวร้ายของเรื่องที่มันกระทบต่อความมั่นคงของประเทศมากนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะมายื่นเป็นทางการกับท่านประธานอีกทีนะครับ
ได้ครับ
Music.